ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บุญที่ยิ่งใหญ่ตั๊กบงกชบริจาคอวัยวะทุกส่วนที่สามารถใช้ได้ ถึงแม้เราจะไม่ค่อยเห็นผลงานของนักแสดงสาวเท่าไหร่ เพราะต้องทำหน้าที่เป็นแม่ศรีเรือน แต่จะได้เห็นบทบาทใหม่ของเธอทั้งการทำหน้าที่คุณแม่ทำสวนอยู่บ่อยๆ สำหรับตั๊กบงกชและอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆ คือการชอบทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และเป็นกระบอกเสียงเรื่องต่างๆของสังคมอย่างล่าสุดนักแสดงสาวก็ได้บริจาคเงินสมทบทุนเป็นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมทั้งออกมาเชิญชวนทุกท่าน เนื่องจากใกล้ปีใหม่แล้วอยากให้มาร่วมกันบริจาคอวัยวะตับไตหัวใจปอดดวงตาผิวหนังและส่วนอื่นๆ ที่สามารถใช้ได้ตอนเราไม่มีดวงจิตแล้ว แต่เราสามารถช่วยคนที่ยังอยู่ได้อีกมากมาย และเธอได้โพสต์อีกว่าวันนี้ตั๊กก็ได้ร่วมบริจาคอวัยวะทุกส่วนที่สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกัน และขออนุโมทนาบุญสำหรับการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และผู้แสดงความจำนงในการบริจาควันนี้ทุกท่านค่ะ แฮชแท็ก คำว่าให้ไม่สิ้นสุด โดยมีแฟนๆเข้ามาอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก